บทที่ 786 เมื่อเซียวซูหลันเห็นพวกเขาเดินออกไปไกล ถึงปิดประตูพูดกับเย่เฉินว่า ระหว่างคุณป้าฮานกับพ่อของฉัน ความรู้สึกแบบนี้ก็ช่างชัดเจนเหลือเกิน คุณว่าพ่อของฉันคงไม่ไปมีชู้หรอกใช่ไหม เย่เฉินพูดอย่างจริงจังว่า ผมว่าคุณป้าฮานไม่ใช่คนแบบนั้นอย่างแน่นอน คนแบบเธอค่อนข้างมีหลักการมาก แม้ว่าในใจจะชอบพ่อมาก คงจะต้องรอให้พ่อเลิกรากับแม่ก่อนแน่นอนถึงจะพัฒนาความสัมพันธ์กับพ่อ เซียวซูหลันพูดตำหนิด้วยความโมโหนิดหน่อยว่า พูดมั่วซั่วอะไรเนี่ย พ่อจะเลิกรากับแม่ได้ยังไงล่ะ เย่เฉินรู้เซียวซูหลันจะต้องรับเรื่องนี้ไม่ได้อย่างแน่นอน ก็เลยไม่ได้พูดยืดเยื้อกับเธอมองดูเวลาแล้วพูดว่าที่รักคุณพักผ่อนอยู่ที่บ้านให้สบายๆเถอะไม่ต้องออกไปตามหาแม่แล้ว ผมจะไปขอร้องเพื่อนดูว่าพวกเขาพอจะมีช่องทางอื่นๆที่จะช่วยสอบถามให้หน่อยได้ไหม เซียวซูหลันพยักหน้าพูดว่าให้ฉันออกไปเป็นเพื่อนคุณไหมคะ เย่เฉินรีบพูดว่าไม่ต้องผมเรียกรถไปเองก็ได้แล้ว2 วันมานี้คุณก็กังวลใจไม่น้อยเลย กลับไปพักผ่อนที่ห้องให้ดีๆเถอะนะ เซียวซูหลันถอนหายใจพูดว่างั้นก็ได้ค่ะงั้นฉันไม่ไปกับคุณแล้วนะถ้ามีปัญหาอะไรรีบโทรมาหาฉันเลยนะคะถ้ามีเบาะแสต้องรีบบอกฉันทันทีเลยนะ เย่เฉินตกปากรับคำเปิดประตูพร้อมพูดว่าได้งั้นผมไปก่อนนะ บอกลากับภรรยาเย่เฉินออกจากทอมสันตอนที่มาถึงประตูนอกเขตคฤหาสน์พ่อตาเพิ่งจะส่งฮานเหมยชิงสองแม่ลูกเสร็จ เมื่อเห็นเย่เฉินกำลังจะออกไปเซียวฉางควรรีบเอ่ยถามว่าเย่เฉินดึกขนาดนี้แล้วนายยังจะออกไปข้างนอกอีกเหรอ เย่เฉินพยักหน้าพูดว่าผมจะไปขอร้องเพื่อนๆหน่อยดูว่าพอจะหาเบาะแสเกี่ยวกับแม่บ้างไหม เมื่อเซียวฉางควรได้ยินประโยคนี้รู้สึกตึงเครียดขึ้นมาทันทีรีบดึงเขามาถามว่านายไปขอความช่วยเหลือจากใครเหรอ ไปขอความช่วยเหลือจากท่านหงห้าเหรอหรือว่าคุณส่งคนนั้น เย่เฉินพูดว่าไปสอบถามทั้งหมดแหละครับเส้นสายของพวกเขากว้างขวางบางทีอาจจะมีช่องทางที่พอจะหาแม่เจอได้ ไอ้หยาเซียวฉางควรเอามือจับบอกตัวเองด้วยใบหน้าที่ปวดใจเอ่ยปากถามว่าลูกเขยคนดีเรื่องนี้เราต้องรีบร้อนขนาดนี้เชียวเหรอ ช้าลงหน่อยไม่ได้เลยเหรอ คุณว่าวันที่ดีของเราสองคนเพิ่งจะผ่านไปแค่วันเดียวเองนะนายจะทำลายมันเองกับมือเหรอ เย่เฉินรู้ความคิดในใจของพ่อตาดีเขาไม่ยินยอมอย่างมากแน่นอนที่จะให้ตัวเองพาหมาหลันกลับมาในตอนนี้ ถึงยังไงวันนี้เขาก็เพิ่งได้พบกับรักแรกพบของตัวเองและทั้งสองคนเหมือนว่าจะมีโอกาสที่จะพัฒนากันอีกด้วยคนที่เขาไม่อยากเจอที่สุดในตอนนี้เกรงว่าจะเป็นหมาหลันแล้วแหละ แต่ว่าในสายตาของเย่เฉินความสุขของพ่อตาคงจะไม่สำคัญไปกว่าความสุขของภรรยา ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงพูดด้วยสีหน้าที่จำใจว่าขอโทษครับพ่อช่วงนี้ซูหลันอารมณ์ไม่ค่อยจะดีมาตลอดเลยถ้าหากยังหาตัวแม่ไม่เจออีกผมคาดว่าเธอจะได้รับการกระตุ้นดังนั้นผมต้องคิดหาวิธีนำตัวแม่กลับมาให้เร็วที่สุด เซียวฉางควรแสดงท่าทางที่แย่อย่างมาก เขาพูดอย่างจริงจังว่า ลูกเขยคนดีซูหลันเธอก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว ผู้ใหญ่จะต้องมีความอดทนอย่างแน่นอน นายก็ฝึกฝนเธอหน่อยให้เธอรออีกสัก2 วันเถอะถือว่าพ่อขอร้องนายก็แล้วกัน เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยพูดว่าตอนนี้พ่อไม่ต้องร้อนใจขนาดนี้ ถึงแม้ว่าผมจะไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อน ก็ไม่ได้หมายความว่าจะพาตัวแม่กลับมาได้ทันทีนะ เซียวฉางควรโพล่งพูดออกไปว่าฉันจะไม่ร้อนใจได้อย่างไรกันไม่ว่าจะเป็นคุณหงห้าหรือว่าคุณซ่งพวกเขาล้วนเป็นคนที่มีความสามารถมากในจินหลิงให้พวกเขาช่วยหาคนหนึ่งคนไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ง่ายดายเหรอ ไม่แน่คืนนี้แม่ของนายก็กลับมาแล้ว เมื่อเย่เฉินเห็นท่าทางที่แทบจะร้องไห้ของเซียวฉางควรจึงพูดอย่างจำใจว่าพ่อเรื่องแบบนี้ไม่ใช่ว่าเราสองคนคิดแบบไหนแล้วจะเป็นแบบนั้นนะแทนที่จะหวังว่าให้แม่กลับมาช้าสัก 3-4 วันถึงขั้นไม่กลับมาสู้หวังให้เธอกลับมาเร็วหน่อยจะดีกว่า พูดแล้วเย่เฉินก็พูดเพิ่มเติมอีกว่ารอหลังจากแม่กลับมาแล้วคุณก็สามารถพูดกับเธอได้อย่างชัดเจนแล้วอย่าร้างกับเธออย่างเป็นทางการถ้าทำแบบนี้คุณก็ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรออกไปตามหาความสุขของตัวคุณเอง บทที่787ด้วยคำพูดของเย่เฉินทำให้พ่อตาตื่นตัวขึ้นมาทันที ในเวลานี้เขาถึงจะตระหนักถึงการหลบหนีไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหามีเพียงแค่เผชิญหน้ากับปัญหาถึงจะแก้ไขปัญหาได้สิ้นซากนี้ถึงเป็นวิธีที่แก้ไขได้ดีที่สุด ถ้าหากตัวเองคิดอยากจะอยู่อิงแอบแนบกายกับฮานเหมยชิงงั้นก็ต้องหย่าร้างกับหมาหลัน มีเพียงหย่าร้างเท่านั้นตัวเองถึงจะเปิดเผยความบริสุทธิ์อย่างตรงไปตรงมาได้และแต่งงานกับฮานเหมยชิง คิดมาถึงตรงนี้อารมณ์ของเขาก็ดีขึ้นเยอะเลยพูดกับเย่เฉินว่าได้ฉันเข้าใจแล้วนายไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเถอะฉันจะไปสอบถามกับคนอื่นเรื่องหย่าร้างรอแม่แกกลับมาฉันค่อยพูดถึงเรื่องหย่าร้างกับหล่อน หลังจากที่บอกลากับพ่อตาเย่เฉินก็เรียกรถไปที่โรงแรมป่านจินฮ่านกง เฉินเจอข่ายได้รอเขาอยู่ที่นี่แล้ว ผู้จัดการของโรงแรมเชิญเย่เฉินไปที่ห้องทำงานของเฉินเจอข่ายด้วยความเคารพ เมื่อประตูห้องทำงานปิดลงเฉินเจอไข่รีบพูดด้วยความเคารพว่านายน้อยขอโทษจริงๆนะครับยังต้องให้คุณลดตัวมาหาผมถึงที่นี่ควรจะเป็นผมที่ไปหาคุณถึงจะถูก เย่เฉินโบกไม้โบกมือพูดว่าผมมาหาประธานเฉินจะได้พูดกันง่ายๆหน่อยคุณไปหาผมก็ไม่ค่อยสะดวกที่จะอธิบายเท่าไหร่ พูดแล้วเขาก็เอ่ยปากถามว่าแม่ยายที่ขโมยเงินไปกว่า 20,000 ล้านคนนั้นตอนนี้อยู่ที่สถานกักขังเป็นอย่างไรบ้าง ค่อนข้างแย่ครับเฉินเจอข่ายพูดว่าหล่อนกลายเป็นศัตรูของทุกคนที่อยู่ในห้องขังได้ยินว่าเหมือนว่าตั้งแต่ที่เข้าไปข้างในก็ไม่กินข้าวเลยสักคำ เย่เฉินพยักหน้าเบาๆพูดด้วยสีหน้าที่นิ่งเฉยว่าทั้งหมดนี้เป็นเพราะหล่อนหาเรื่องใส่ตัวเองจะโทษคนอื่นก็ไม่ได้ เฉินเจอข่ายที่อยู่ข้างๆกล่าวอย่างจริงจังว่านายน้อยผมคิดไม่ถึงจริงๆผู้หญิงแบบนี้เมื่อเห็นเงินฝาก 20,000 กว่าล้านจู่ๆก็ไม่มีความเกรงกลัวแต่น้อยและก็ไม่มีความกังวลสักนิดถึงขนาดที่ว่าไม่คิดดูอย่างละเอียดเลยว่าทำไมในบัตรใบนั้นถึงได้มีเงินเยอะขนาดนี้คิดไม่ถึงว่าจะกล้าโอนเงินทั้งหมดของไปยังบัตรของตัวเองคนคนนี้ช่างกล้าหาญซะเหลือเกิน เย่เฉินยิ้มยิ้มพูดว่าแม่ยายของผมคนนี้ทั้งชีวิตนี้รักเงินมากที่สุดตอนนั้นนางเป็นมือที่สามระหว่างพ่อตาของผมและรักแรกพบของเขาเป็นเพราะว่าตอนนั้นครอบครัวของพ่อตาฉันค่อนข้างมั่งคั่งถือเป็นทายาทเศรษฐีที่ได้มาตรฐานผลสุดท้ายนางคิดไม่ถึงว่าหลังจากที่ได้แต่งงานแล้วสภาวะในครอบครัวของพ่อตาผมก็ยิ่งแย่ลงเรื่อยๆอย่างรวดเร็วก็กลายเป็นไม่ได้ร่ำรวยอะไรทั้งชีวิตของคนคนนี้วิ่งเข้าหาแต่เงินแต่กลับว่าไม่ได้เงินอะไรดังนั้นในใจก็รู้สึกเก็บกดมาตลอดจนผิดเพี้ยนไปแล้ว เฉินเจอข่ายพูดว่านายน้อยจริงๆแล้วผมอยากแนะนำคุณว่าทางที่ดีที่สุดคือปล่อยให้แม่ยายคนนี้ของคุณอยู่รับบทเรียนในนี้ให้นานๆหน่อยอย่างน้อยก็ขังเธอสัก3 ปี 5 ปีหากไม่ได้อย่างน้อยก็ขังไว้สักปีครึ่งก็ได้ตอนนี้เพิ่งจะขังได้ไม่ถึง2 วันคุณจะปล่อยนางออกมาแล้วเหรอ เย่เฉินพยักหน้าพูดว่าปล่อยเธอออกมาสิ่งสำคัญคือทำให้ภรรยาของผมเจ็บปวดแต่ถ้าหากเธอออกมาแล้วยังไม่ซื่อสัตย์อีกผมยังมีวิธีอื่นจัดการหล่อนอย่างช้าๆพูดแล้วเย่เฉินก็พูดอีกว่าจริงสิพรุ่งนี้เช้าคุณไปออกหมายเรียกตัวนางมาสอบปากที่สถานีตำรวจนะเหมือนกับที่ผมพูดเมื่อครั้งก่อนหานักแสดงที่หาได้ออกมาให้หมดเตรียมอุปกรณ์การแสดงทั้งหมดให้เรียบร้อยถึงตอนนั้นแสดงฉากใหญ่ให้หล่อนดูหน่อย เฉินเจอข่ายโพล่งพูดออกไปทันทีว่านายน้อยวางใจได้ครับผมจะเตรียมการทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยแน่นอน เย่เฉินพูดอย่างนิ่งๆที่ผมมาหาคุณหลักๆเลยก็คือมาคุยลำดับขั้นตอนอีกครั้งเมื่อถึงตอนนั้นห้ามเกิดข้อผิดพลาดอะไรเด็ดขาด เฉินเจอข่ายพยักหน้าพูดว่านายน้อยงั้นเรามาเริ่มพูดลำดับขั้นตอนกันเถอะครับ บทที่788หลังจากที่เย่เฉินพูดลำดับขั้นตอนทั้งหมดในวันพรุ่งนี้กับเฉินเจอข่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ถึงจะเรียกรถกลับบ้านอย่างเงียบสงบ แต่ในตอนนี้เวลานี้ที่สถานกักขังจินหลิงฝันร้ายของหมาหลันก็ยังคงมีต่อไป เพราะว่าตั้งแต่ที่เข้าสถานกักขังมาก็ถูกทรมานและเฆี่ยนตีต่างๆนานาอีกทั้งยังถูกนายหญิงใหญ่เซียวต้อนรับด้วยการราดน้ำเย็นบวกกับไม่ได้กินอะไรเลยมา2 วัน 1 คืนทั้งตัวของหมาหลันพังสลายแล้วเธอไม่เพียงแต่เป็นหวัดอย่างรุนแรงแถมยังมีไข้ขึ้นสูงด้วย ไข้ขึ้นสูงทำให้หมาหลันร้อนไปทั้งตัวเป็นไข้ขึ้นสูงจนแทบจะเป็นลมหมดสติไปเลยแต่เธอในตอนนี้ยังไม่ได้รับอนุญาตให้นอนบนเตียงได้จึงทำได้เพียงนอนขดตัวหนาวสั่นอยู่ในมุมห้องขังของสถานกักขังเพียงคนเดียว สาเหตุที่เธอไข้ขึ้นเป็นเพราะว่าสัมผัสถึงความหนาวถึงขีดสุดหนาวจนทำให้จับสั่นไปทั้งตัวอย่างไม่หยุดหย่อน เธอรู้สึกว่าตัวเองทนต่อไปไม่ไหวแล้วดังนั้นจึงพูดกระซิบกระซาบร้องขอว่าขอร้องพวกคุณขอร้องพวกคุณช่วยสงสารฉันหน่อยขอผ้าห่มหน่อยฉันหนาวฉันหนาวมากจริงๆนายหญิงใหญ่เซียวพูดด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นว่าแกจะมาเรียกร้องอะไรของแก คนแบบแกยังอยากจะห่มผ้าอีกฉันจะบอกแกให้นะคืนนี้แกก็ยังต้องนอนที่ห้องน้ำ เซียวเวยเวยที่อยู่ข้างๆพูดคล้อยตามว่าคุณย่าฉันว่าเหมือนว่าต้องใช้น้ำเย็นล้างตัวเธอถึงจะได้นะ หรือว่าเดี๋ยวเราจะไปที่ห้องน้ำช่วยเธอหน่อย เมื่อหมาหลันได้ยินประโยคนี้ร้องจนน้ำหูน้ำตาไหลพูดร้องขออย่างน่าสังเวชว่าแม่ฉันไม่ไหวแล้วจริงๆถ้าหากคืนนี้คุณยังให้ฉันนอนในห้องน้ำอีกอาบน้ำเย็นให้ฉันงั้นคืนนี้ฉันคงต้องตายที่นี่อย่างแน่นอนฉันขอร้องแหละคุณได้โปรดเมตตาเถอะ นายหญิงใหญ่เซียวพูดอย่างโหดเหี้ยมว่าจนถึงตอนนี้แกก็ยังจะเพ้อฝันว่าฉันจะสงสารแกเหรอ ฉันจะบอกแกให้ฟังนะฉันแทบอยากจะให้แกตายเร็วๆเลย ทางที่ดีแกไม่ต้องรอถึงคืนนี้แล้วค่อยตายนะแกตายตอนนี้เลย มาหลันร้องคร่ำครวญว่าแม่ระหว่างคุณกับฉันก็เป็นเพียงความขัดแย้งระหว่างแม่ผัวกับลูกสะใภ้และฉันก็รองรับอารมณ์ของคุณมากว่า20 ปีแล้วทำไมตอนนี้คุณถึงต้องทำให้ฉันตายด้วยล่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่คุณโกรธที่ฉันไม่ให้คุณอยู่ที่คฤหาสน์ด้วยก็ไม่มีความจำเป็นต้องทำให้ฉันถึงตายนะ พูดจบเธอก็มองไปยังพี่สาวคนโตจางกุ้ยเฟินที่อยู่ในห้องขังพูดร้องไห้วิงวอนว่าพี่กุ้ยเฟินฉันรู้ว่าคุณเกลียดลูกสะใภ้ที่อกตัญญูแต่ที่ฉันไม่ให้เธออยู่ที่คฤหาสน์ของฉันมันก็ไม่มีอะไรไปมากกว่าการต่างคนต่างอยู่ระหว่างฉันกับแม่ยายคนนี้ ฉันแต่งงานเข้ามาอยู่ในตระกูลเซียวกว่า 20 ปีแล้วไม่เคยทุบตีเธอเลยและไม่เคยด่าเธอจริงๆสักครั้งแม้ว่าจะโดนเธอรังแกมาโดยตลอดก็แค่ช่วงเวลานี้ที่ตระกูลเซียวแย่แล้วฉันพูดถักถางเธอเยาะเย้ยเธอแต่นั่นก็เป็นการดูหมิ่นจากปากเพียงเท่านั้นเอง แต่คุณก็เห็น2 วันมานี้เธอทำยังไงกับฉันบ้างเธอทุบตีฉันด่าฉันคิดทุกวิถีทางที่จะทรมานฉันรังแกฉันจะทำให้ฉันตายให้ได้เลย ในฐานะคนที่รู้เหตุรู้ผลคนหนึ่งคุณดูไม่ออกเลยเหรอว่าระหว่างฉันกับเธอนั้นใครกันแน่ที่เป็นคนชั่วร้าย ถ้าหากฉันชั่วร้ายเหมือนอย่างที่เธอพูดอย่างนี้งั้นคุณคิดว่าเธอยังจะมีชีวิตอยู่ได้จนถึงวันนี้เหรอ ถ้าหากฉันชั่วร้ายอย่างที่เธอพูดทำไมเธอถึงได้แข็งแรงอย่างนี้ขนาดที่ว่ายังสามารถลงไม้ลงมือกับฉันได้ นี่ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าฉันไม่ได้ชั่วร้ายอย่างที่เธอพูดเลยและเป็นเธอต่างหากที่ชั่วร้ายอย่างแท้จริง เมื่อพูดมาถึงตรงนี้หมาหลันก็พูดไปพลางร้องไห้ไปพลางอย่างเจ็บปวดคนทั้งคนก็เหมือนกับโต้เอ๋อที่ต้องทนทุกข์กับความอยุติธรรมยังไงอย่างนั้น เมื่อนายหญิงใหญ่เซียวเห็นหมาหลันกล้าร้องเรียนตัวเองโมโหและเดินไปยังข้างหน้าของเธอตบเข้าไปที่หน้าของเธอฉาดหนึ่ง ตามมาด้วยนายหญิงใหญ่จับหัวเธอโขกกับกำแพงพูดด่าทอว่าแกมันคนร้ายยังอายยังมีหน้ามายุให้รำตำให้รั่วที่นี่อีกแกดูว่าฉันจะฆ่าแกยังไง บทที่789ได้ยินหมาหลันพูดร้องเรียนทั้งน้ำตาในตอนนี้จางกุ้ยเฟินก็ตระหนักได้ที่เธอพูดเหมือนว่าจะมีเหตุผลจริงๆนะ แม้ว่าหญิงเซียวร้องเรียกต่างๆนานาว่าหมาหลันคนนี้อยุติธรรมถึงขั้นด่าเธอทุบตีเธอไม่ให้เธอเขามาอยู่ที่คฤหาสน์ทอมสันวิลล่า แต่เมื่อดูหญิงเซียวแล้วกลับไม่เหมือนคนที่ถูกทรมานมาเป็นเวลานาน สุขภาพของเธอแข็งแรงมากกระปรี้กระเปร่าทุบตีคนอื่นก็ยิ่งไม่ออมมือให้เลยสักนิด ดังนั้นเมื่อมองแบบนี้แล้วถ้าหากหมาหลันอายุติธรรมกับเธอมี10คะแนนงั้นความเกลียดชังและความแค้นที่เธอมีต่อหมาหลันก็มี100คะแนน เมื่อเห็นหญิงเซียวลงไม้ลงมือกับหมาหลันเช่นนี้จางกุ้ยเฟินรู้สึกว่ามันไม่ค่อยถูกต้อง เธอรีบเอ่ยปากพูดว่าคุณยายอย่าทุบตีหล่อนเลยคุณลงมือได้โหดเหี้ยมจริงๆไม่ว่าจะยังไงก็ไม่ต้องถึงขั้นส่งให้เธอไปตายหรอกนะ เมื่อได้ยินประโยคนี้หมาหลันก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกทันที เธอเข้ามาที่สถานกักขังกว่า2 วันแล้วมองออกตั้งนานแล้วว่าจางกุ้ยเฟินคนนี้เป็นที่พึ่งพาเดียวที่หญิงเซียวอยู่ที่นี่ มีจางกุ้ยเฟินหนุนหลังเธอถึงกล้าดูถูกตัวเองอย่างกำเริบเสิบสานทุบตีตัวเอง ถ้าหากจางกุ้ยเฟินไม่หนุนหลังเธอถึงขนาดจางกุ้ยเฟินก็สงสารตัวเองสั่งห้ามไม่ให้เธอลงมือกับตัวเองงั้นต่อไปตัวเองก็คงใช้ชีวิตได้สบายขึ้นเยอะเลย คิดมาถึงตรงนี้หมาหลันก็ร้องไห้พร้อมพูดว่าพี่กุ้ยเฟินคุณก็ยังเป็นคนที่รู้เหตุรู้ผลดีแค่คุณมองก็ดูออกแล้วระหว่างฉันกับนายหญิงใหญ่คนที่อยากให้อีกฝ่ายตายจริงๆไม่ใช่ฉันแต่เป็นเธอ เธออยากจะให้ฉันตายมาโดยตลอดถ้าหากคุณไม่ออกโรงมาช่วยฉันคงจะโดนนายหญิงใหญ่ที่มีใจโหดเหี้ยมทรมานจนตายแล้วจริงๆยายเซียวค่อนข้างใจร้อนรีบโพล่งพูดออกว่ากุ้ยเฟินคุณอย่าไปเชื่อคำพูดจะมั่วซั่วที่ผู้หญิงคนนี้พูดเด็ดขาดนะคำพูดที่ออกจากปากของเธอมีความจริงซะที่ไหนกัน จางกุ้ยเฟินพูดอย่างจริงจังว่าที่เธอพูดจะเป็นความจริงหรือไม่นั้นฉันไม่รู้แต่ฉันก็ไม่ได้ตาบอดหญิงเซียวคุณพอเหมาะสมก็สมควรหยุดได้แล้วถึงอย่างไรคุณก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรไม่ได้รับความทุกข์ทรมานทางร่างกายอะไรทำไมจะต้องทำให้เธอถึงตายด้วย ในใจของยายเซียวก็สะอึกดังกึกกึกครู่หนึ่ง เธอถึงตระหนักได้ว่าตัวเองทำเกินไปหน่อย แม้ว่าในใจของตัวเองจะยังไม่หายเกลียดแต่ว่าพฤติกรรมของตัวเองก็ได้ทำลายความสมดุลในใจของจางกุ้ยเฟินแล้วทำให้เธอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองได้ทำเกินไปหน่อยแล้ว ถ้าหากตัวเองยังไม่คิดจะหาวิธีอีกงั้นตาชั่งในใจของจางกุ้ยเฟินก็จะเอียงเอนไปทางหมาหลันในเมื่อเป็นอย่างนั้นตัวเองก็จะกลายเป็นผู้ถูกกระทำแล้ว คิดมาถึงตรงนี้ยายเสี่ยวก็รีบพูดไปพลางร้องไห้ไปพลางชี้พร้อมพูดกล่าวตำหนิหมาหลันว่ากุ้ยเฟินคุณห้ามโดนผู้หญิงชั่วช้าคนนี้หลอกเด็ดขาดนะ พูดแล้วเธอก็โกรธจนทำให้เสียงสั่นคลอนเลยพูดเสียงดุดันว่าคุณคิดว่านางไม่เคยตีฉันก็เป็นคนดีแล้วงั้นเหรอ คุณรู้ไหมว่านางทำอะไรกับครอบครัวของพวกเราบ้าง ตอนนั้นลูกชายของฉันมีแฟนสาวรักแรกพบที่ดีมากอยู่แล้วและเป็นลูกสะใภ้ในอุดมคติที่ฉันอยากจะให้แต่งเข้าบ้านมาเด็กผู้หญิงคนนั้นช่างเป็นกุลสตรีที่มาจากตระกูลใหญ่มีฐานะงดงามมีความเขินอายดีกว่าผู้หญิงที่ไร้ยางอายคนนี้ไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่า ในตอนนั้นลูกชายของฉันเริ่มเตรียมจะแต่งงานกับแฟนเขาหลังจากที่เรียนจบแล้วแต่คุณรู้ไหมก่อนที่จะเรียนจบเกิดเรื่องอะไรขึ้น จางกุ้ยเฟินเอ่ยถามด้วยใบหน้าที่ตกใจว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ ยายเซียวชี้ไปที่หมาหลันพูดอย่างโมโหว่าก็เพราะผู้หญิงที่ไร้ยางอายคนนี้ไงรู้ว่าตระกูลของเราในตอนนั้นค่อนข้างมั่งคั่งอยากจะแต่งเข้ามาเป็นคุณหญิงที่มีสามีรวยดังนั้นนางจึงฉวยโอกาสตอนที่ลูกชายของฉันเมาข่มขืนลูกชายของฉัน แล้วนำเรื่องนี้ไปบอกแฟนของลูกชายฉันอย่างไม่มียางอายแม้แต่น้อย จนสุดท้ายกดดันให้ผู้หญิงคนนี้เลิกกับลูกชายของฉันหนีไปไกลถึงต่างประเทศ จนสุดท้ายลูกชายของฉันก็ถูกบีบบังคับให้แต่งงานกับนางผู้หญิงสารเลวที่เขาไม่ได้รักเลยสักนิด ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เป็นเวลา20 กว่าปีลูกชายของฉันไม่เคยมีความสุขแม้แต่วันเดียว การแต่งงานที่ช่างโชคร้ายของลูกชายฉันที่ทำทั้งหมดนี้ก็เพื่อนางสารเลวคนนี้แล้ว บทที่790หล่อนทำลายลูกชายของฉันมาทั้งชีวิตแล้วนะ ฉันตีนางแค่ครั้งสองครั้งคุณคิดว่ามันจะชดเชยความสุขทั้งชีวิตของลูกชายฉันได้เหรอ ผู้หญิงพวกนั้นที่อยู่ในห้องขังต่างก็ตกตะลึงจนอ้าปากค้างเลยใครก็คิดไม่ถึงว่าที่แท้หมาหลันคนนี้ตอนนั้นจะเคยทำเรื่องที่ไร้ยางอายแบบนี้มาก่อน สิ่งที่ผู้หญิงเจ็บปวดมากที่สุดคืออะไร ผู้ชายที่มีชู้กับผู้หญิงที่เป็นเมียน้อย ดังนั้นยายเซียวก็กระตุ้นความเจ็บปวดและความเกลียดของทุกคนที่มีต่อหมาหลันอีกครั้งได้สำเร็จแล้ว ดังนั้นคนจำนวนมากก็เริ่มเอ่ยปากด่ากันแล้ว ผู้หญิงไร้ยางอายคนนี้ตอนเป็นวัยรุ่นก็กล้าทำเรื่องที่ไร้ยางอายแบบนี้แล้วสมควรตายจริงๆจริงด้วยผู้หญิงที่ซื่อตรงคนหนึ่งบังคับขืนใจตอนที่ผู้ชายเมาได้อย่างไรกัน นี่มันคือไอ้คนร่านไม่ใช่เหรอ ทำให้แม่งขยะแขยงจริงๆ เป็นมือที่สามก็ช่างมันเถอะสิ่งสำคัญคือยังใช้กลอุบายชั้นต่ำเช่นนี้ ยายเซียวเห็นว่าตัวเองช่วยดึงความเกลียดชังมาให้หมาหลันสำเร็จในขณะเดียวกันก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกก็อดไม่ได้ที่จะแอบคิดในใจว่าหมาหลันนางคนสมควรตายในเวลานี้ยังคิดจะทำให้ที่นี่แตกแยกคิดอยากจะพลิกเกมเหรอ ได้งั้นฉันจะตีแกให้ลงเหวลึกไปเลย ดังนั้นนางก็หลั่งน้ำตาสองสายแล้วพูดร้องเรียนอย่างโมโหว่าเรื่องที่น่าขยะแขยงที่สุดพวกคุณยังไม่รู้นะ ผู้หญิงร่านคนนี้เป็นเพื่อนร่วมห้องร่วมหอพักและเป็นเพื่อนซีเพื่อนสนิทกับแฟนของลูกชายในตอนนั้น สุดท้ายแล้วผู้หญิงร่านคนนี้จู่ๆกลับว่าทำเรื่องที่ไร้ยางอายแบบนี้ออกมาเธอร่วมหลับนอนกับแฟนของเพื่อนสนิทของตัวเอง เธอไม่เพียงแต่แย่งแฟนของเพื่อนสนิทตัวเองนะยังบีบบังคับให้เพื่อนสนิทต้องจากบ้านเกิดไปไกลถึงอเมริกาฉันได้ยินมาว่าคนเขาไม่กลับประเทศมากว่า20 ปีแล้วทั้งหมดที่ทำก็เพราะนางผู้หญิงร่านคนนี้ คำพูดที่เล่ามานี้ของนายหญิงใหญ่เซียวสำเร็จแล้วทำให้ความเห็นใจของทุกคนที่มีเมื่อกี้นี้การเป็นขี้เถ้าโดยพลัน สิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คือความเกลียดที่มีต่อมาหลัน มาหลันเครียดจนแทบจะทรุดตัวแล้วนางคิดไม่ถึงว่าจู่ๆหญิงเสี่ยวจะพูดถึงเรื่องของฮานเหมยชิงออกมาความเห็นใจเล็กๆที่ตัวเองเพิ่งจะสร้างขึ้นมาเมื่อครู่กลายเป็นเถ้าธุลีแล้ว เรื่องที่หมาหลันทำกับเซียวฉางควรและฮานเหมยชิงคู่รักที่หวานซึ้งในตอนนั้นเป็นความชั่วร้ายอย่างมากที่ผู้หญิงทุกคนต่างก็เหยียดหยามกัน ดังนั้นความเห็นอกเห็นใจที่ทุกคนมีต่อหล่อนก็หายไปทันที ไม่เพียงแค่นั้นความเกลียดที่ทุกคนมีต่อนางกลับว่าเพิ่มมากขึ้น ผู้หญิงหนึ่งคนในนั้นก็กระโดดลงมาจากบนเบาะเดิน2-3 ก้าวเข้ามาตรงหน้าของหมาหลัน เอารองเท้าแตะนันยางของตัวเองขึ้นมาตบเข้าไปที่หน้าของหมาหลันอย่างโหดเหี้ยม ฉันจะตีแกให้ตายนางร่าน แกมันคนไร้ยางอาย สามีของฉันก็โดนผู้หญิงร่านแบบแกหลอกล่อไป ผู้หญิงกลุ่มนี้มีเสียงโห่ร้องขึ้นทันที มีคนพูดตะโกนเสียงดังว่าตีเลยตีผู้หญิงไร้ยางอายคนนี้ให้ตายไปเลย ในเวลานี้หมาหลันถูกตีจนร้องไห้ออกมาเลย แต่แล้วก็มีผู้หญิงอีกสองคนพุ่งเข้ามาหาเธออย่างไว ถีบมายังลำตัวของเธอคนละครั้งแล้วหลังจากนั้นก็เตะต่อยทุบตีเธอไปครู่หนึ่ง ยายเซียวมองทุกอย่างด้วยสายตาที่เยือกเย็น ภายในใจยิ้มเยาะเลยไม่น้อย หมาหลันคนที่มีพละกำลังเล็กๆอย่างแกยังคิดอยากจะมาสู้กับฉันรนหาที่ตายชัดๆ